เอา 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 อีหยัง ไม้ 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 อีหยังอะนะ อุ้ย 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 เอา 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 อีหยังบัดนี้ อีหยังบัดนี้ ฮึ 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 เอา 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 อีหยังน้อบาดนี้น้อ คนป่ามาใส่ละไม้ เอา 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 มี
แต่เมื่อยเนาะ
เอาน้ำมาให้ลาวแหน่ เอาน้ำมาให้ลาวแหน่ เอา คนป่ามาได้ใส่